สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลาย พบกับจินา sarina mm ค่ะ
ทดลองใช้ปากกานะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ของเก่านะคะ ไม่บันทึกนะคะ เราหารูปนะคะ หารูปอะไรดี ว้าว มีรถเยอะมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าจัดการอันนี้เลยนะคะ เราทำให้แคบลงนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลบส่วนที่เหลือออกนะคะทุกคน ดูประสิทธิภาพของปากกาว่าจะเป็นยังไงบ้าง จัดการเลยนะคะ เอาขนาดเล็กหนึ่ง เอาขนาดใหญ่ก่อนนะ โอ้ สะอาดดีมากเลยนะคะทุกคน นี่แหละที่พี่อยากได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้มือแล้วมันจะลบไม่เกลี้ยงนะคะทุกคน สวยงามมากเลยล่ะค่ะ สมใจเลยนะคะ สมใจที่อยากได้เลย ตอนแรกพี่นึกว่าใช้ยากนะ เอาเข้าจริงๆมันใช้ไม่ยาก เดี๋ยวพี่จะใช้แบบเส้นเล็กๆอีกอันหนึ่งนะคะ เอาแบบใช้มันในนั้น เดี๋ยวแป๊บนึง ขยายนิดนึง จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เปิดยางลบใหม่อีกทีนึง แล้วก็เอาแบบนะจ๊ะ อ๋อ พี่ก็ได้เรื่องสนุกสนุกมาเล่นแล้วนะคะทุกคน โอ้ดีงามมากเลยนะคะ สรุปว่าถูกใจนะคะ เพื่อนๆ ถูกใจที่สุดนะจ๊ะ นะโอเคเลยอะสะอาดนะ เดี๋ยว อีกอันหนึ่งดีกว่า แล้วก็ เอาสรุปว่ามันติดแล้วเหรอ มาดูประสิทธิภาพ ของปากกานิดนึงนะคะ โอเคจ้า แล้วก็ ใช้ยางลบนะคะ เอาขนาดใหญ่ก่อนนะคะนิดนึง จะดูเมื่อกี้ ผิดพลาดไปหน่อย โห ดีงามมากเลยนะคะทุกคน พี่ชอบใจมากเลยนะคะ สนุกละทีนี้ พี่ได้ของเล่นใหม่นะคะทุกคน แล้วก็เราก็เอา ขนาดเล็กนะคะทุกคน เอาแบบลบไม่ค่อยสะอาดนิดนึง เอาเพิ่มขนาดนิดนึงรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาด ดีงามมากเลยนะคะ ใช้ปากกานี่ง่ายมากเลยนะคะ โอเคเลยนะคะ แล้วก็พี่จะลองเขียนดูนะคะ สามารถที่จะเขียนขีดเขียนได้หรือเปล่า ดีงามมากเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ดีงามมากเลยนะคะ ตอนแรกพี่ไม่เข้าใจว่าเขาจะมีไว้เพื่ออะไร สรุปว่าเอาไว้กันขูดขีดนะคะ มันดึงได้อะ ดึงออกมาแล้วก็มันเป็นแม่เหล็กนะคะทุกคน ก็ใส่เข้าไปในนี้ ยี่ห้อปากกานะคะทุกคน เป็นยี่ห้อ เขาอ่านเป็นยังไง Universal Stylus Pen JRBP 560 นะคะ ราคา 10 กว่ายูโรเองนะคะ ไม่แพงมาก มันจะมี magnet นะ จะมี magnet pen cover มันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ทั้งสองด้านเลย เหมือนเปิดตรงนี้ก็จะมีแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปพอข้างบนนี้ก็แม่เหล็กเหมือนกัน จะได้กันหายนะคะทุกคน ดีงามนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อได้นะคะทาง Amazon ราคา 10 กว่ายูโรเองนะคะ ตกบ้านเราก็ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะทุกคน คุ้มค่ามาก แถมปลอกมือด้วยนะคะ ปลอกมือเวลาที่จะต้องการที่จะทำงานแบบละเอียดมากนะคะ แล้วก็มีปากกาเอาไว้เปลี่ยนด้วยนะคะ 2 อัน คือคุ้มมากอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ